ว่าสิขึ้นจัก ถ้าว่าครึ่งชั่วโมงก็สิจักชั่วโมงหนึ่งเท่าเนาะ อืม มาดามเจแปนนี่แม่นผู้ใดน้อ บอกแหน่บอกแหน่ หือ อืม ช่องนี้วีบ ขึ้นไลฟ์สดช่วงนี้ อะไรเปิดใช่ไหม เปิดคาราโอเกะร้องเพลง เพื่อขยาย ปอดก่อน ผ่าตัด ปรากฏมีบาง บางครั้งตัวเอส เป็นสีเหลือง หรือแดง แต่ข้อกำจัดบอกว่า ติดลิขสิทธิ์ แต่ไม่มีผลกับช่อง เพียงแต่จะถูกแบ่งรายได้จากโฆษณา อ๋อ ถ้าเกิด อันนั้น อันนั้นถ้ามันไม่เป็นตัวสามเหลี่ยมอะ ถ้ามันไม่เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ถ้ามันไม่เป็นสามเหลี่ยม ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ไอ้อย่างตัวแดงน่ะ ที่เขา ที่เมื่อกี้ที่บอกนั่นแหละ ถ้าเป็นตัวเอสตัวแดงน่ะ เฉยๆอ่ะ มัน เราก็แค่ไปลบ ไปลบ เพราะจะบอกเราอยู่นะ เราไปกดตรงที่ว่า ไอ้ ตัวที่ว่ามี มีลิขสิทธิ์ ตัวที่หลังจากตัว เอส น่ะ มันจะมีตัวหนังสือตอนนั้นเนาะ เราก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะบอก บอกเราว่า มีเพลงตัว มีเพลงอะไรบ้างที่เรา เราติดอยู่ เราก็ เราก็แก้ได้ น้องออย สวัสดีจ้าน้องออย พี่ต้นไม้ สวัสดีจ้าพี่ต้นไม้ เลิฟเก้า เปิดดนตรีคาราโอเกะ ขออภัยเครื่องพิมพ์ผิดค่ะ อ๋อ เปิดดนตรีคาราโอเกะ ถ้ามันติดตัวเอสตัวแดงเฉยๆ มันแก้ได้เด้อจ้ะเด้อ มันแก้ได้อยู่ ไปแก้ ไปแก้ตรงหลัง หลังตัว เอส อะมันจะมีตัว ตัว ตัวนั้นเรากด กดเข้าไปเนาะ กด กดเข้าไป แล้วมันก็สิมี มีรายงานบอกเราอีกว่า เพลง มีตัวใดแหน่ที่มัน มันติด แล้วเราก็กดเข้าไป ไปแก้ กินแซ่บๆจ้าพี่สูโอ้ยแซ่บน้องอ้อยเอ้ยบ่ทันได้ ยังว่าบ่ทันได้มีโมเมนต์ที่ว่ากินข้าวบ่แซ่บนำเขาจักเที่ยน้องอ้อย พี่ตัดทิ้งมาดามมาหั่นเห็นไหมเห็นไหมคุณนิวีปได้ยินไหมคะอ่าเพราะว่า บ้านพี่ต้นไม้ก็เป็นบ้านร้องเพลงเหมือนกัน คือถ้าเราไม่อยากลบ ลบ ลบคลิปทิ้งทั้งหมดเลย เราก็ตัดแค่ กดเข้าไปมันจะบอกเราว่ามันมีจะมี มีดนตรีตัวไหนมั่ง มีอะไรมั่งที่มันติดเนาะ เราก็ เราก็ลบไปทีละอันละอัน แต่มันไม่สามารถที่จะลบหมดได้ในเวลาเดียวกันเนาะ ลบเพลงออก ใช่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 อ๋อพี่ เหมือนกันพี่ต้นไม้แต่ เอ่อแต่ตอนนี้นะพี่ต้นไม้ บ้านหนูน่ะ ขึ้นสี ขึ้นสามเหลี่ยมสีเหลืองเต็มเลยพี่ต้นไม้ อืม วันนี้ตื่นขึ้นมาน่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ต้นไม้ดูที่นี่ข้าว ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ มานั่ง มานั่งดูหลังบ้านเห็นอย่างนี้ เอาเราก็ไม่ไม่มีอารมณ์ที่จะไปกินข้าวเช้าแล้วเนาะพี่ต้นไม้เนาะนั่ง นั่ง เอา iPad เอา iPad ดูหลังบ้านเนาะน้องน้ำ